วิดัสสวัสดีครับผม ตอนนี้อยู่ทะเลครับ อยู่น้ำลงแล้วครับ ทะเล พากันมาหาปูครับ หาปูหาหอย เบิ่งสิได้บ่หอยอ่ะมื้อนี้ สิได้พ่อหอยบ่ครับ
โดนเขาแล่นเรียกแข่งกัน
เขาเรือเขาก็ออกคือกันครับเรือออกเต็มเลยครับพี่น้อง น้ำลงแล้วครับ
โอ้โหหอยมันอยู่ฝั่ง
เดี๋ยวพา แต่ยายสำนีกับเมื่อยแล้วไหมใส่มันแล้ว อยู่หาดทรายครับทรายกว้างมากครับหาดทราย โอ้ปูน้อยหลายครับ เบิ่งครับ นี่ครับ หอยได้สามตัวพี่น้องแต่ตัวใหญ่เติบอยู่ ตัวมาเบิ่งเขาขุดปูครับ นี่ครับเจ๊เขามาขุดปู ปูเนื้อครับ เบิ่งปูเนื้อแล้วแล้วปะ โอ้นี่ โอ้ เอาซื้อมา
好吃，
อ่ะ
现在好吃。
โอ้
嗯，
โอ้
母的，
นี่หมูเตอร์
啊，嗯，这是母的。
อ๋อ นี่ครับปูเนื้อครับพี่น้อง อ๋อ 等一下等一下ครับ等一下อ๋อ
มา找，怎么มา动？
นี่ครับเป็นมาหาทั้งทีแล้วครับ ก้นเอาวังหันบักเลิกเนาะ เดี๋ยวมาเปิดเบิงจกเบิงน้ำหูมีหูบ่ นี่ครับ ปูเนื้อพี่น้อง นี่ครับน้ำมันลดครับน้ำลง ไปเลยคนเขามาหาปูหาหลายอยู่ครับปุ่นก็มีคนหนึ่งครับแล้วก็มีทางปุ่นคนหนึ่งเห็นยานลงไปทางปุ่นแล้วครับคนหนึ่ง ถือพัวคือกันนะครับ เบิ่งครับ ว่าสิมาหาหอยบ่ได้หาเราพี่น้องมาเบิ่งพระเจ้าหาปูบาด รอติดตามเนี่ยครับเจ็กคนมาหาปู จกไปมีหูมันกับก้นเลยครับ นี่ มันจะเป็นชายเลี่ยนครับ เป็นคือจังปลาชายเลี่ยน เป็นขี้ตม นี่ครับ โอ้ ขอท่าขอท่าครับพี่น้องแต่หาว่าเป็นน้ำเขาดอกหูครับว่าหาจังใดเดี๋ยวถ้าเบิ่งกันครับมันเป็นหูแบบใด น้องเอ้ยนี่ปูพี่น้องจกเล่นๆซื่อๆด้วยนี่ มามา ใส่ถุงไว้ใส่ถุงไว้เออ
บางนาเขาขุดปูรอดนี่
นี่ครับนี่เจ้าตัวปูเบิ่งกันนะ
นี่
นี่ครับปูเนื้อครับได้มาแล้วหนึ่งตัวเดี๋ยวลงไปนี่นี่หุ่น นี่นี่หุ่นลงไปนี่
คนละสูงเครื่องเบ็ดเครื่องเปิด โอ้ย
พี่น้องนั่นละจมลงไป มุดไปทางพุ่น นี่วะ เราสิเลิกเจอไม่ได้หูนี่ โอ้ได้ปูแล้วพี่น้อง เจอเซียนนะครับบ่เคยหาปูดอกพี่น้องเอ้ย ไม่เห็นเจ็กมันหา เลิกเลย ตัวใหญ่อยู่ดิ มีวะ
ยังอยู่
มีตัว
เละมาก
เอาเอาเอากระเป๋ามาเอากระเป๋ามา ถอยเอากระเป๋ามา
โอ้ย ข้ากูเฮ็ดยังดอก ว่าเรากูบอกไฟ
เดี๋ยวยังถือกี่ต้มเอาดึงคนละครั้งเออ
งับ
เนี่ยปลาดาบุญบังไฟพี่น้อง บังไฟบ่ขึ้นก็สิดึงลงต้มเขาว่า
นี่ผมยัน ปลา
ปลาหยัง
ปลายังวะ อันนี้เป็นปลาเป้าที่ไหนมีคู่หนึ่งมันปะ มีคู่หนึ่ง
ไป
โอ้ กินตมห้าดังอยู่มั้ง
อ๋อพี่น้องเอ้ย มันเลิกไปนั่นดิ
ปลาถั่ว ปลายังวะ
พี่น้องเอ้ยได้ปูมันแล้วตัวหนึ่งพี่น้อง ได้ไป ปลาหยังอ่ะ มันก็จับดึกขึ้นมาเลย ปลาตีนปลาตีน
ไปยังเอา
ปลาตีน ปลาตีน แม่นแม่นปลาตีน
ว้า ปลาตีนเฉย
ล่างล่าง
เย้
มันมีเหยียบหูปูด้วยนะ มึงว่าหูปูหูหนึ่งหันว่าอันจี
โมเมนต์โมเมนต์
ขนาดเหมือนกันเอาคืออยู่หูใหญ่แท้ นี่ละปลาตีน
อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยว ข้างน้ำนะ ปลาตัวแง่
มันลงไปแล้วมันลงไปแล้ว เอ้ยเอ้ยเดี๋ยวใส่กระเป๋าอยู่ของชัวร์ครับ ปูกันเบื่อครับ เอามึงมึง
เจ็บเบิด
เอาชอบเอาเยอะไปแล้วนี่ โอ้ยมันจะไปแล้วนะกูมีมือ เดี๋ยวครับ เอาวางเบ็ดก่อนโอ้ยเชี่ยงน้ำเบ็ดเนี่ยละ น้องเอ้ยได้อีกแล้ว นี่ครับปูครับปู ปูเนื้อปูเนื้อ อันนั้นเอามากามเอาอยู่ดิเอามา
ขาแตกแล้ว เฮ้ยเอ้ย เลือดออกเลย
เอาติดตามพี่น้องเอ้ยมันจะได้หลายปันไดพี่น้อง อีกแล้วครับ ได้บ่ได้บ่รู้ครับ เบิ่งกันครับ โอ้โห โอ้จะเป็น ถูกลำบากให้ รุ่นมากบ่ต้องขั้นเบ็ดมาเด้อ
อุ้ยขาหลุด
มันสลัดขาตัวปูมื้อนี่ โอ้ตัวบ่ใหญ่ ตัวบ่ใหญ่ถือว่ากินได้ครับ
อ่า
นี่ครับ
ถือได้เป็นแต้มหนึ่ง
นี่ครับหน้าหน้าตาหน้าตาคนจมขาปู
ถือว่าเป็นแต้มหนึ่งคือกัน
ครับไปเพิ่นหาต่อครับไปแล้วครับ นี่ครับเป็นหมองนี้เป็นช่วงปลาชายเลนเนาะครับ มันก็เป็นช่วงน้ำขึ้นมาปูมันก็จะขึ้นมานำนี่ครับ ก็จะหาน้ำมูนี่แหละครับ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้แล้วพี่น้องขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ โอกาสหน้าสิ มาแน่อาจจะพามาหาปูครับพาเด็กน้อยอยู่หอครับ พามาหาปูครับคลิปนี้ขอบคุณ หลายๆครับที่ติดตามครับ สวัสดีครับ